สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดาวก็จะมีประเด็นที่หลายๆคนนะคะกำลังเจอปัญหาแล้วก็เป็นประเด็นที่มี FC ของดาวได้ทักเข้ามานะคะเกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองที่ดิน และเป็นประเด็นที่ถูกฟ้องร้องกันเป็นอย่างมากในหลายๆพื้นที่นะคะ เรื่องของการพิพาทที่ดินกันคราวนี้วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องการครอบครองที่ดินที่เป็นกรณีพิพาทและเป็นประเด็นที่ถูกฟ้องร้องกันเยอะจริงๆก็คือเรื่องของการครอบครองปรปักษ์แต่ก่อนที่ดาวจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วก็พูดถึงประเด็นนี้อย่างลึกนะคะดาวก็จะต้องขอให้เพื่อนๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะติดตามดาวแล้วก็ให้กำลังใจดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดประเด็นที่มันชิลๆมากแบบว่าไม่ต้องซีเรียสกันแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ซีเรียสสำหรับการครอบครองที่ดินนะคะเรื่องของการครอบครองปรปักษ์คือเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยเราครอบครองที่ดินของบุคคลอื่นหรืออาจจะเป็นที่ดินของตัวเราเองนะคะแต่ว่ามีการออกโฉนดมาทับแล้วเราก็ครอบครองที่ดินแปลงนั้นไปเรื่อยๆเกินกว่า10 ปี แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงถ้าเกิดว่ามันเป็นกรณีที่ดาวพูดมาเมื่อกี้นะคะดาวก็จะอธิบายอย่างนี้นะคะว่าคือการครอบครองที่ดินแบบที่ดาวพูดไปเมื่อกี้อาจจะเป็นออกโฉนดมาออกปี37อย่างเงี้ยโฉนดตรงเนี้ยมาทับที่ดินเราที่เราครอบครองแล้วซื้อมาตั้งแต่ปี20อย่างเงี้ยนะคะโดยหลักแล้วเนี่ยตามประมวลกฎหมายที่ดินนะคะเราก็สามารถที่จะไปยื่นคำร้องขอแก้ไขแผนที่โฉนดคือพูดง่ายๆว่าแผนภาพโฉนดนะคะได้แต่นั่นคือจะต้องมาด้วยความยินยอมของเจ้าของโฉนดแปลงนั้นแล้วก็ที่ดินข้างเคียงคราวนี้ถ้าเราไปขอถ้ามันมี การคุยกันแล้วตกลงกันได้แน่นอนว่ามันจะไม่เกิดกรณีอะไรเลย แต่ประเด็นก็คือบางเคสเนี่ยนะคะมันก็จะมีบางคนที่แหมที่ดินตรงนี้มันอยู่ในโฉนดของฉันฉันก็จะให้เธอไปทำไมล่ะมันจะเกิดประเด็นขึ้นมาทันทีว่าพอเราไปเจรจาต่อรองปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเนี่ยฉันขอไร่ละแสน200,000 300,000อ้าวที่ดินเราแท้ๆเราก็ยังต้องฟ้องถูกไหมคะนั่นแหละมันก็เป็นหลักที่มาอย่างหนึ่งที่มันมีการพิพาทกันในเรื่องที่ดินเรื่องของการครอบครองปรปักษ์แล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง อย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ต้องเดินทางมาหาทนายค่ะ ยกตัวอย่างเช่นมาหาทนายดาวพระเสาร์นะคะ ทนายดาวก็จะอธิบายให้ฟังค่ะว่าลักษณะการครอบครองแบบนี้ถือว่าเป็นการครอบครองปรปักษ์ ครอบครองปรปักษ์เนี่ยนะคะ อธิบายอย่างนี้ว่าตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 1382 ระบุไว้ชัดเจนค่ะว่าบุคคลใดที่มีการครอบครอง ทรัพย์สินของบุคคลอื่น แล้วทรัพย์สินที่ว่านั้นเป็นอสังหาริมทรัพย์ ถ้าได้ครอบครองเกิน 10 ปีโดยเจตนา เป็นเจ้าของสงบเปิดเผย ย่อมได้ไปซึ่งสิทธิ์ของการครอบครองปรปักษ์นั้น แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ ก็จะได้ไปโดยการครอบครองปรปักษ์ตามประมวลกฎหมายมาตรานี้เหมือนกันค่ะ อันนี้คือดาวสรุปให้ฟังนะ ไม่ใช่มาตราเป๊ะๆนะคะ ส่วนมาตราเป๊ะๆน้องเขาจะเอาไว้ข้างล่างนี้ให้เพื่อนๆได้อ่านกันนะคะ การครอบครองปรปักษ์ตามมาตรา 1382 นะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 1 ผู้ใดครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของบุคคลอื่นเนาะคำว่าผู้ใดก็คือเราเนี่ยแหละเป็นใครก็ได้ไปครอบครองที่ดิน ที่ดินที่จะเกิดปรปักษ์ได้จะต้องเป็นที่ดินอะไรคะ ที่ดินโฉนดเท่านั้นนะคะ นั่นหมายถึงเราจะใช้ประมวลกฎหมายแพ่งมาตรานี้ได้ก็ต่อเมื่อที่ดินที่เราครอบครองนั้นเป็นที่ดินโฉนดนะคะ ต่อมาข้อที่2ก็คือว่า โดยสงบเปิดเผยแล้วก็เจตนายึดถือเป็นเจ้าของ นั่นก็หมายถึงว่าเราจะต้องมีการทำประโยชน์ทำโน่นทำนี่เปิดเผยนะคะ ไม่ใช่ซ่อนเร้นนะ ยกตัวอย่างเช่น อยากจะไปครอบครองที่ดินของบุคคลอื่น รู้ว่าเขาเป็นโฉนดไปอาศัยนอนตอนกลางคืนอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนั้นไม่ถือว่าโดยสงบนะหรือแม้กระทั่งว่าครอบครองอยู่แต่เขาก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมากรณีพิพาทยังเกิดเนี่ยไม่ถือว่าสงบนะคะ จะสงบก็คือไม่มีใครมาขับไล่ ไม่มีใครมาฟ้องร้อง หรือไม่มีกรณีพิพาทนะคะ โดยเปิดเผยก็คือต้องเหมือนที่ดาวว่าเมื่อกี้ว่า ไม่ใช่ว่าแอบไปนอน แอบไปอยู่ แอบไปปักเสา อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ไม่ถือว่าเปิดเผยนะคะ ถือว่าเจตนาซ่อนเร้นแล้วจะเอามาอ้างว่าครอบครองปรปักษ์ไม่ได้นะคะ ประการที่3ก็คือเจตนาเป็นเจ้าของนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราก็คือเจตนาเป็นของเราเนี่ยแหละ คือคำว่าเจตนาเป็นเจ้าของมันจะมีหลักที่มันอธิบายออกมาอีกว่าบางทีเนี่ยคือเราจะเข้าใจว่าเราไปครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของบุคคลอื่น แล้วมันจะต้องเป็นของเรา เราก็ต้องมาดูด้วยนะว่าการที่เราไปครอบครองอ่ะเป็นการครอบครองแทนหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น ดาวบอกว่าให้นายก่อไปครอบครองที่ดินแทนดาว ไปทำประโยชน์แทนดาว อย่างเงี้ยถือว่าเป็นการอาศัยสิทธิ์ ดังนั้นพูดง่ายๆว่าครอบครองแทนดาวเฉยๆ ถ้าครอบครองแทนดาวอย่างเงี้ยไม่ได้ถือว่าเจตนาเป็นเจ้าของนะคะ จะอยู่ 10 ปี 20 ปี 30 ปีก็ยังเป็นผู้อาศัย คุณจะมาอ้างว่าคุณครอบครองไม่ได้นะคะ คือมันก็จะมีประเด็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆมันมีประเด็นที่ดาวเคยทราบมานะคะว่าก็คืออาศัยโดยการเช่าเป็นผู้เช่าบ้านอย่างเงี้ยนะคะเช่าซึ่งเป็นแบบบ้านเช่าอย่างเงี้ยพอเช่าไปแล้วเขาก็ คิดว่าถ้าเขาอยู่เช่าเกิน10ปีเนี่ยเขาจะได้โดยการครอบครองปรปักษ์เขาก็อ้างแบบนั้นนะคะดาวก็เลยขออนุญาตอธิบายไปในนี้เลยว่าคือมันไม่ได้นะคะถ้าเกิดว่าเราเช่า10ปีแล้วมันก็เป็นของเราเลยเราไม่ต้องซื้อค่ะแบบนั้นง่ายดีค่ะซึ่งมันไม่ได้นะคะโดยหลักของกฎหมายนะคะแล้วก็กับอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นเจตนาเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ยึดถือแทนแล้วก็เรียกว่าเจตนายึดถือแต่ไม่ถึงขนาดกับจะเป็นเจ้าของได้ยกตัวอย่างเช่นไปทำประโยชน์เป็นครั้งคราว5ปีครั้งหนึ่งไปทำอย่างเงี้ยไปล้อมรั้วไว้นะคะแน่นอนว่าอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเจตนายึดถือเจตนาครอบครองนะคะแต่มันยังไม่ถึงขนาดที่จะมาอ้างเป็นปรปักษ์ได้นะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะที่จะอ้างครอบครองปรปักษ์ได้นั่นก็คือเราต้องครอบครองอสังหาริมทรัพย์หรือโฉนดแปลงนั้นนะคะมากกว่า10ปีนะคะก็คือ10ปีนี่แหละ10ปีขึ้นไปพูดง่ายๆก็คือต้องครอบครองติดต่อกันนะไม่ใช่ว่าครอบครองมา5ปีแล้วก็อยู่ดีๆก็ไปไหนก็ไม่รู้อีก3ปีกลับมาเนี่ยถือว่าต้องนับใหม่นะคะคำว่านับใหม่ก็คือนับการครอบครองใหม่เริ่มหนึ่งใหม่ ไม่ใช่ว่านับต่อจาก5แต่ถ้าเกิดว่าครอบครองไปเลย1ถึง10ยาวเหยียดก็คือสามารถยื่นคำร้องขอเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรานี้ก็คือได้กรรมสิทธิ์มาโดยการครอบครองปรปักษ์ค่ะ สรุปสั้นๆนะคะตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 1382 เนี่ยก็เป็นมาตราที่กำหนดมาเพื่อที่จะให้ พูดง่ายๆว่าประชาชนเนี่ยมีที่ดินทำกินแล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้ที่รกร้างถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าไปครอบครองทำประโยชน์เนี่ยถ้าหากว่าเราได้ครอบครองตามที่ดาวพูดเมื่อกี้ว่าเจตนาเปิดเผยยึดถือเป็นเพื่อตนเองเนี่ยเกิน10ปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะถือว่าเราได้ครอบครองปรปักษ์ตามเรื่องนี้นะคะโดยที่ไม่ต้องไปวินิจฉัยหรอกนะคะว่าที่ดินแปลงเนี่ยเป็นของใครอะไรยังไงมาก่อนเพราะว่ากฎหมายมาตรานี้ออกมาเพื่อว่าไม่ให้ประชาชนที่มีที่ดินเยอะแยะเนี่ยทิ้ง มีอยู่10ไร่ไม่ทำสักไร่อย่างเงี้ยก็มันทำให้ระบบเศรษฐกิจระบบอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับของประเทศชาติมันมีความเสียหายในส่วนนี้เขาก็เลยไม่ต้องการที่จะให้มีที่ดินที่มันรกร้างว่างเปล่าไม่มีใครทำประโยชน์มันก็เลยได้มีมาตรานี้ออกมา ถามว่ามันยุติธรรมไหมมันยุติธรรมในส่วนของตัวบทนะบางอันมันก็ไม่ยุติธรรมแต่ถ้าเป็นลองเพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้ามันเป็นที่ดิน ที่แบบเป็นโฉนดแต่ว่าไม่มีใครมาทำประโยชน์เลยยกตัวอย่างเช่นแบบดาวมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งแล้วดาวเกิดตายไปแล้วดาวไม่มีทายาทไม่มีใครไปทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้นเลยมันก็ควรจะต้องเป็นสิทธิ์ของคนที่เข้าไปทำประโยชน์นั้นน่ะถ้าเกิดว่าจะต้องมาฟ้องผีฟ้องโน่นฟ้องนี่ก็เขาไม่ใช่ทายาทเขาจะมาฟ้องได้ยังไงเนาะอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้จากคลิปนี้นะคะแล้วก็คงจะ เมื่อได้ความรู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ เพื่อให้กำลังใจดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะมีคำถามอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ดาวจะได้นำความรู้นั้นมาให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งนะคะ แล้วก็รวบรวมฎีการวบรวมตัวบทกฎหมายมาอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ